อ๋อ มาจากไหนนี่
ชัยพร
อ๋อ ขออนุญาตถ่ายรูปนะ จะเป็นการเตรียมงานนะครับ ไปไป เตรียมงานนะครับ แห่บุญผะเหวดนะครับ พี่น้อง
คิดว่าบักทอดมาสับ
ไผว่าเมืองอีสานแล้งเซาๆอย่าฟ้าวว่า วัฒนธรรมยังโจ้โก้ มันสิแล้งได้จั่งใด ต่อจากนี้ไปท่านจะได้พบกับรถแห่ทศกัณฐ์ครับผม เอาไม่
อ้าว สวัสดีค่ะ วันนี้มาบุญมหาชาติ บ้านหนองยาวค่ะตำบลชัยพรค่ะ จังหวัดบึงกา
โอ้ยอ่ะขอบคุณแม่ขอบคุณแม่แดง
ฬ
เอาไปนำเลยแม่ เอา ไม่
ไม่ด้วยเหรอไม่สัมภาษณ์เลยคะพูดอะไรอะ
เออมีความรู้สึกอย่างไรมาเที่ยวบุญบ้านนี่
สนุกค่ะ
อ๋อ มาจากไหนนี่
ชัยพร
อ๋อ
ชัยพร อะไรก็
เอาสามีขอบคุณหลายๆ
จ้า
โทษนะก็ นี่นะครับจะเป็นบรรยากาศ รถแห่ เป็นบุญบ้านหนองยาวนะครับนี่ บุญพระเวทนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ซ้อนบ่ได้เขาไปซ้อนสอง โอ้เมาเลยเนาะ เดี๋ยว ไป เดี๋ยว ตัดต่อเนาะโอ้ยใช่ไหมมีความรู้สึกไงเอารถไถมาดิ
โอ้ยพักละรถแรกเนาะ
อ๋อ แรงแรง
ขึ้นมาอีสานเนาะ
แรง แรงแรง ยกล้อได้มาดิ ยกล้อได้มาดิ
เฮ้ย ยอด
เอาสำนี้นะครับไปข้างหน้าครับ
เอาขออนุญาตถ่ายรูปนะ
นี่นะครับจะเป็นรถแห่ทศกัณฐ์นะครับ ติดต่อว่าจ้างได้นะครับ เดี๋ยวจะ ใส่เบอร์โทรลง ในวิดีโอนี้ครับนะครับ เพิ่นจะมีรถตู้ให้บริการ รถแห่น้อย รถแห่คันใหญ่นะครับ ติดต่อว่าจ้างเพิ่นได้เลยนะครับ ในเบอร์โทรนี้นะครับผม ติดต่อว่าจ้างกันได้นะครับพี่น้อง ราคาเป็นกันเองครับ ราคาจะอยู่นำระยะทางนะครับ ใกล้หรือไกลนะครับ จึงคุยกันได้คุยกันเองครับ พี่น้องครับ ไปต่อครับ
นี่ครับจะเป็นความบันเทิงครับที่จะ บุญบ้าน นะครับเดินหน้าไป นี่ครับบรรยากาศก็ จะประมาณนี้นะครับ พี่น้อง รถแห่ครับรถแห่เป็นบุญพระเวทนะครับ บรรยากาศรถแห่ประมาณนี้ครับ นี่ครับบรรยากาศรถแห่ก็จะประมาณนี้ครับ
นี่นะครับเป็นความมันที่ไร้ขีดจำกัดนะครับพี่น้อง ไปต่อกันครับพี่น้อง
นี่ครับบรรยากาศ รถแห่ก็จะประมาณนี้ครับ เก็บบรรยากาศประมาณนี้นะครับ ไปครับ นี่นะครับ ผมจะเก็บบรรยากาศตอนวุ่นวายนะครับ ให้เบิ่งนะครับ
บ่ย่านเจ็บปล่อยมันตีกันแล้ว
อันร้อยพ่อพันแม่นะครับ มาเจอกันนะครับ เป็นบุญพระเวทนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศตอนเขาวุ่นวายให้เบิ่งนะครับนี่ครับ นี่นะครับ
งานนี้จบขอปิดขอบคุณครับ
เชิญเลยครับ บรรยากาศก็ ปิดงานแล้วครับเชิญเลยครับ นี่ครับเป็นบุญพระเวทบ้านหนองยาวนะครับแต่
Thank you.
มีเหตุการณ์นะครับเขาตีกันนะครับ